สวัสดีครับ โอ้ ฝนตกหนักน้ำเซาะทางแล้วครับ พี่น้ำมันไปทะลักตรงนู้นหรอ ผมว่าไปเจาะให้แกหน่อยไหมให้มันไหลไปต่อ
มันไม่ไปแล้ว เราต้องปิดแล้วให้มันไหลไปนี่
นั่นแหละ
น้ำยังแรงอ่ะ
เนาะ คือว่า <laughs> ไหลจากภูเขาเนาะ อู้ ดูอ่ะ มันจะล้นแล้วนี่ <laughs> ตายตาย <laughs> โอ้ ต่อทำไมต่อ
พี่หายหมด
ดินไหลไปกับน้ำนี่แหละ ก็ชม
โอ้โหบ้าหรือเปล่า โอ้โห
โอ้
บ้าหรือเปล่า
อีไอที่เราจมเมื่อกี้น่าจะเป็นทางน้ำไหลลงไปข้างล่างนะพี่ นั่นแหละใช่ไหมหรือว่ามันไม่ใช่
ก็ไหลไปนี่แหละ
ใช่ไหม นั่นแหละ
แล้วเรา
นี่เดี๋ยวมันก็ไหลไปเองเลยเนาะทะลักไปเอง
พี่จะปิดตรงนี้ให้มันไหลมานี่
ให้มันไหลลงไปข้างล่างอ่ะ นั่นแหละต้องเปิดเลยพี่ต้องเปิดไหม
เดี๋ยวมันดันมันก็ไปเอง
งานยาก
เอ้ยลูกฝั่งโน้น
ตรงนี้ลงไม่ได้เลยนะครับโอ้โห ลงไปได้ช็อตติดเลย ไม่มีรถกู้ด้วย
ขอดินเหนียวหน่อย เอาดินเหนียวเข้าหมดเลย
แจ๋วดูครับ
ปิดตรงนี้มันก็ไหลฝั่งนี้คืนไปเลย เนี่ย
นั่นแหละ ไหลลงไปข้างล่างกัดเซาะไปเรื่อยๆ
มีรถ
ไม่มี โอ้เฮ้ยต้นกล้วยโอ้แม่ตานี
กระจาย
เดี๋ยวพี่ตานี โอ้ โอ้ย อยู่มากี่ปีก็เถอะ โอ้ คันนี้นั่งสบาย แต่เย็นพี่อย่าเพิ่งไปล้มต้นยางเขา
เกะกะ เอาให้เอาออกให้หมด
<laughs> อันนี้เราจะทำการกรีดยางครับ
โอ้ ทำไงจะเห็นอึ้งที่นี่
โดนบี้หมด
ต้องเอาไปเราเก็บเพลงเอ้ย เก็บเพลงบอกว่าเอาอึ่งมาให้ด้วย
อุ้ยตัวอะไรวะ
ไม่มีแล้วหมดแล้ว ไปกับน้ำแล้วนี่
ใส่
ครับ ครับ ลีโอครับ ครับ โอ้จะให้เบียร์อีกแล้ว
เอ๊ยยังไม่เลิกงานเลยให้เบียร์แล้ว
ผมไม่กินลุง แน่ใจมันไม่กิน
ตรงนี้ง่ายหน่อย ดูครับใครจะมาปลูกอะไรติดข้างทางนี่คิดไว้ก่อนนะ เดี๋ยวจะเจอ เดี๋ยวจะเจอ แล้วก็ยัง ดีแล้วไม่เจอไอ้พวกที่ชอบบ่นเนาะไอ้คนแบบที่เขาหวงของอะเนาะ
ไม่ได้เราโดนแล้ว
โอ้ ที่ล้วงแล้วเนาะ
โดนเดินเรื่องถึงขั้นนู่นเลยเนาะ
อ๋อ มันจะมีแบบคนที่ชอบหวงเนาะโอ้
ใครมาห่วงเนี่ย โดนฟ้องแน่ ก็ต้องไว้ เป็นทางไว้แล้ว
นั่นแหละ
ประมาณ7 เมตร
ฝั่งสายตรีฝั่งนี้จะมีแต่ป่าครับ ถ้าฝั่งสายโทจะเจริญขึ้นมาหน่อย เอาต้นกล้วยไปฝากหน่อยไหมพี่
เอาไปฝากยายเปล่งหน่อยไหม นู่นน่ะกล้วย
<laughs> เต็มบ้านแล้ว
ปีกล้วย
โอ้ยังไม่โตเลย โอ้ไม่ ระเบิดแล้วเขื่อนพี่ เรียบร้อย
ฮะ
<laughs> เรียบร้อย
ระเบิดไปนู่นวะ
ระเบิดแล้ว ดูอ่ะ <laughs> ผิดไม่อยู่แล้ว ดินวันนี้เนาะ
ไปไป เราก็ทำเหมือนไม่เห็นแหละเนาะ
นั่นแหละดินทรายเนาะ ว้าว
น้ำป่าไหลหลาก
เพิ่งบ่ายหนึ่งเองบอก
เราไปเอาอึ่งไง
ไหน น่ะ
ใช่ไหม
ไม่ใช่
ใช่
พี่อะ ง่าย เจอแล้วครับของฝาก อึงเบะอึงเบะ โอ้ โห เดี๋ยว ได้หนึ่งเต็ม ตายไหมพี่
ไม่
หนึ่งเต็มครับหนึ่งเต็ม
ปวดขาครับ
มองเห็นได้ไง
ดูรถไถเลย
อีกประมาณ20 วิ
เช้าจับเอาจับเอาเลยอ่ะ พี่ตินเดินหนีเลยอ่ะ พี่เอาให้พี่ตินจับ
<laughs> นี่ครับ โอ้ รถไถมา ฟอร์ด นิวฮอลแลนด์ ไปเลยลูกพี่ 6610
อีกเยอะ
2 กิโลเลยวะพี่ กี่กิโล เยอะไหม
โอ้ เยอะเลยเคยน้อยเหรอ
เจองูไหม
ไม่
ไม่มีงูเลย
งูมันตกใจตั้งแต่นี่แหละ วิ่งออก มีก็มี
เพื่อไส้เดือน เรียบร้อยหมดเกลี้ยง โอเคครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับโอ้โห